A E I O U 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 ใครนะเนี่ย ใครนะ ส่งส่งสองออก A E I O U A E I O U
พี่แก บอกตามหลังมา
ไม่บัดพี่
กูจะบ้าตาย
สองสามส่งออก A E I O U
อะตังอะตัง
อย่าค่ะ
A E I O U
อะตังอะตังอะตังอะ
A E I O U
ตังอะตัง อะตัง อะตังอะตังอะ
A E I O U ผ่าน
ตังอะ
เอาได้
อย่าพึ่งพักหนู
ไอ้เบาอ่างแล้ว
สองสามส่งยังไม่ออก
เนื้อหลุด
โอ๊ย
หลุดแล้วดิ
ได้อยู่
หักคอนะ
ออกพักเรื่อยๆไปส่งส่งของออกแล้ว
ขาดเลย
ตอนนั้นมันออกไปอยู่ตรงนู้นแล้วมาดูดิมันจับเสื้อหนูอยู่
ขาดเลย
จะค่อยต่อเรื่อยๆ
ขาดเลยพี่หญิง ขาดเลย
ไม่เป็นไรหรอกก็ทำได้อีก
ดีนะกูมีคำรักไว้อยู่อ่ะ ไอ้ตัวไหนอ่ะเพื่อน
ออกแล้วเหลือเหลือสองคน
ไอ้ตุลาแรงดีบอกเลยให้พักไอ้ตุลา
เหลือสองคนแล้วครับตอนนี้ เหลือสองคนแล้ว
ตุลาชนะไอ้เจ๊ชนะ
พี่เอส อุ้ย
พี่เกชานะพี่เกชานะพี่เกส ห้องมึงก็ขาดแล้วมึงเล่นไม่ได้
เก่งเก่ง เล่นได้ระวังล้มนะ
เล่นได้ พี่มันเล่นได้เหรอ ต้องเขียนใหม่นะ
ไม่ต้องเฮียงไม้ก็จิ้มไม้ได้
จิ้มตรงนี้ใหม่ก็ได้
เออ
จิ้มตรงนี้ใหม่ก็ได้ใช่ไหมพี่หญิง
กูรอรอรอว่าอะไร
จิ้มตรงนี้ใหม่ก็ได้เนาะ
ใครออกนะ
ฮัลโหล
นึ่งนึ่งอะไรดี
ตอนนี้นะครับ ตอนนี้นะครับไอตุลากับเกสนะครับต่อสู้กันแล้วนะครับแปงแปง พี่ตรงนี้นะ
มาเลยค่ะ ใครชนะนะว่า เอาให้ได้ เอา เร็ว เฮ้ยได้แล้วพางดัง ได้แล้วพางดัง ได้แล้ว
เอาไงอะ
มาเก็บ
ชิบหายแล้ว
มามาเก็บอ่ะ
ดังมาเก็บค่ะ เร็วค่ะ
ห้าต้องโยนเบาๆถ้าโยนแรงมันจะกระจาย
โอเคนะ
ห้าต้องโยนเบาๆนะ
อืม
ทำไมค่ะทำไมมันไม่เหมือนกันเลย
สีนี่แปลกๆ
ไม่มี
มันมาดิไม่ได้
พี่ไอ้ลูกเอ้าลูกแดงหายไปไหนนะอันนั้นลูกลูกสำรอง
ไม่เอาลูกแดง
อันนั้นลูกสำรองเหรอ
อืมสำรอง
อ๋อ
อะไรวะราศี
สี่แล้ว
โยน
ชนะหรือไม่ชนะ
โยนห้าเบาๆนะ เบาๆ
โอ้เดี๋ยวนะ ทำไมอะ
รอบต่อไปสู้ๆรอบต่อไป เดี๋ยวดู
โอ้ยแบบ
ห้า
หาสุดท้ายแล้ว สู้ๆ
โอ้ยตาย
หมดเวลาจบแล้วพอ
โอ้โหสไลด์
เอาให้ได้ ไม่โดนไอ้เปาไปไปให้เก๊กเปาไปหยิบให้เก๊กหน่อย
เลิกสี่แล้ว
เดี๋ยวโยน
แม่นๆนะพี่
เลิกสี่นะครับ
เอาให้แม่นๆค่ะ เอาอีกทีหนึงไอ้เปา
ไม่ได้นะครับ
เฟียงเอาอีกค่ะ เย้ เดินไปค่ะมาเลยค่ะ
หกเจ็ดแปดเก้าสิบเย้ แล้วก็ชนะ
ต่อไปลูกค้างค่ะหนึ่งสองเลยค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ลูกค้าง
ถ้าได้นี่โคตรเวอร์วังมากเลยนะเนี่ย
ข้าเล่น
นี่ตัวนี้คือยากสุดแล้ว
ไปหาไป
ชนะแล้วเว้ย
ข้าไปเล่นบ้างไม่ใช่แพ้
ไม่ใช่
พี่ขอเอาหน่อยดินั่นนั่นน่ะ
ไม่ได้
อย่าเล่น
อย่า
เดี๋ยวไปเถอะ
ไม่ใช่เลยอย่าตกใจมาก
ถ้า
จ้า
ถ้าได้เนี่ยโคตรตกใจ
อยากรู้ว่าได้หรือไม่ได้ ป้าป้าป้าได้หรือไม่ได้
ใจเย็นด้วย
ใจเย็นๆไว้
พาต้องตามกูนะเว้ย
ป้า แล้ว โหไม่ได้ค่ะไม่ได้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 มาเลยไม่ได้
มันไม่ได้อยู่แล้วไงหรอ
ได้สุดท้ายคือ ลูกกะก้อ
เจ็บแน่นอน
มา
ใส่เท้าเถอะไหม
กูเจ็บ กูใส่
ใส่กูใส่
ใส่รองเท้าค่ะ
เฮ้ยเขาขอรองเท้าพี่ดิจะได้แต่งให้อีกเอาแค่ข้างเดียวเขาแค่ข้างข้างเดียว แค่แค่ข้างเดียวมึงล้มแน่นอนเลย
มาเลยลูกกะก้อ มา ไม่พอ
ใส่ไฟเลย
เอาดีๆดิ
ดีดี อืม
เหลือสอง
อืม เอา
เหลือหนึ่งแล้ว
เอา
เอาอยู่
สิบแปดสิบเก้ายี่สิบ เอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ใครเล่นนะอันเนี้ย
สามยี่สิบสี่ห้า
ขายเล่งนะเราเล่ง
ยี่สิบเก้าเล่น
เอาวันนี้
ไม่ได้อีกทีนึง
ทำแบบนี้ทำแบบนี้ เห็นไหม
อีกทีนึง เราไปเอา
มาแล้ว
เย็บ
ทำแบบนี้ทำแบบนี้
ไม่ได้
อย่าดิไม่ต้องยุ่ง
เดี๋ยวสุดท้ายผ่องๆเลยเออผ่องแล้ว
ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะไปเลยไปเลยไม่ได้ไป
อันนี้หนา
อ้าว ไม่ได้ก็ไป
ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
เจ็ดสิบแปด ใครเล่นนะ
แปด
ทำไมมาเก็บแล้ว
เอาออกนั่ง
โอ้
เฮ้ยว่าแบบนี้เลยเหรอ
เออไม่ต้องทับร้าน ห้าตา
ตาย
เริ่มเริ่มดันหนึ่งใหม่
กำลังดูอยู่
อุ้ยตายอ่ะ
เริ่มดันหนึ่งใหม่
เรือเรือเรือสี่ เดี๋ยวสี่แล้ว
เล่นดันหนึ่งใหม่ดิ
แดงๆหนึ่งใหม่สิไอเนี่ย
เหลืออีกคนเดียว
ลุยมันลูกขยะ
ไปดันหนึ่งใหม่
เหลือสองพี่นับอยู่
ขยะ
จริง
เหลือหนึ่งแล้วนะ
เออ
น่ะหนูวางหนึ่งมันได้สองหนูวางสองมันได้
เป็นโอ้ยอันนี้ได้อันนี้หวานเจี๊ยบเลย
เรือสุดท้ายแล้ว สู้
สู้ๆระดับสาม เก่งนะเนี่ย
ๆอืม
ระดับสี่เอ้ยระดับสามระดับสี่ละ
เก่งแล้ว โอ้ยได้แล้วอุ้ย
ไม่ขยับไม่ขยับ
สู้ๆ ไม่ได้ค่ะออกเลยค่ะไปเลยมาดิ
เฮ้ย ตายเล่นฮะ ตายเล่นฮะ
ไป
ต่อไปก็ตาค่ะบอกค่ะเล่น
ไอ้เกตันตันตรงนี้
ป่า
เออเอาอันนี้ปลาให้น้องไปเออ
เจ็ดแปดเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
ใครเล่นวะ
อ่าเอาให้โดนไม่โดนให้เก็บไปให้น้อง แล้วไอ้ทันโดน โดนโดนแล้วใช้ได้
หนึ่งสองสาม
ไป ไอ้ลูกค้าน
ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
หยิบเองเลย
ให้ทำเองอย่าให้หยิบเอง
สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
ต่อไปด่ากันเลย
เล่นอันนี้หนูเล่น
เองแล้วมัดเชือก
ขนมโอ้
โอ้ย เขาถ่ายกล้องนะ
อย่าพูดนะไม่แค่ที่ได้ยินเสียงเต็มๆนะ
ไม่ได้พูดครับ
เฮ้ เสียงเต็มๆเลยค่ะ
นี่ไงหน้าผมอยู่นี่แล้วตัวผมอยู่นี่
เอ็นหน้าผม
แล้วนี่คือผี
อืม
วิญญาณผม
อืม ว้าวไอเปาเป็นไงมั่งอะ
สูงจัดเลย
สูงจากเออสูงอยู่แล้วมันกินลมเหมือนกัน ของพี่ก็กินลม
สูงไงกับกับเขาใส่ไฟ
หนูไม่ได้เล่นสักอันอะเล่าอะ
แค่ว่าวของพี่หญิงคนเดียว
เออครับไม่ให้เองเล่นเดี๋ยวเดี๋ยวมันค้างใส่ไฟไม่ใช่ไอ้นั่นมันปล่อยแล้วมันบินเข้าป่าไปเลย
ไม่เขาวิ่ง
พี่จะแข่งปะล่ะ
เขาวิ่งจับทันได้ไปแล้วว่าเขาวิ่งเร็ว เขาวิ่งจับได้
ลงมาวะ ถ้าวิ่งจับไม่ทัน
อ่ะ มั่นใจก็ไปไปโซ่โซ่ ไม่ได้ค่ะผ่านไม่ผ่านค่ะแบบนี้ไม่ผ่านค่ะไม่ผ่านค่ะ
หนึ่ง เฮ้ยไม่
ไป
หนึ่งสอง
สามสี่ห้า หกเจ็ดหนึ่งสองหนึ่งสอง
หนึ่งสองหนึ่งสอง
เแกก็ก็
เออมาเร็ว
ไอ้เด้อเดี๋ยวตบ
เตะเลย
โอ้ย
หนึ่งแล้ว
มึงก็เหลือสี่
สอง
เอามา
สี่
ไอ้รอบสุดท้ายก็ได้อยู่ดีใช่ไหม
รอบสุดท้ายค่ะ
ห้า
ไปเลยค่ะไป
ไอ้บินขึ้นนั่นเลย
ไป
ไม่ไม่พี่หญิงไม่ต้องหยิบเลยอ่ะใช่ไหม
อืมไม่ต้องหยิบ
ฮะก็เตะให้เลยอ่ะ
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
เอาเลยเอาเลย สิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์ ผ่านใช้ได้
แอบตรงเนี้ยพี่หญิง
ไปแอบ
สอง
สอง
มาเร็ว
ก็เล็กก็เพลงอีก
เราก็แอบส่ง
แต่แอบสาม
เอาเลย สอง
ตาย
สอง
สอง แอบสอง
แต่ตอนสามไอ้นั่นใครนะ
สิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์ผ่าน
กูไม่ใส่
ต่อไปสามคน เอาเลยนะเอาจริงแล้วนะสามคน
สามไม่ใช่เหรอ
สามคน
เย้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 
ทีมลูกหนักมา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 
เด็กเด็กไอ้เธอต้องโดนถีบตลอดไป
อะไรนะ
สิบเก้าแปดเจ็ดหก ห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์ สองสามส่งตาย นี่ไงโมโห หลักฐาน แอบสองคนแล้ว
หยุดยัง หยุดจะแกล้ง
ยังยังยัง ยัง
พี่ทำไมมันกดไม่ได้อะ
เดี๋ยวกดไปเรื่อยๆเดี๋ยวได้
เฮ้ย เอ้ย เอ้ยมันเปิดไม่ได้
สิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์ สองสองส่งตาย สองคนชนะเกมนี้
หนึ่งสอง สองสองสามสี่
สองสามสี่ห้า
ห้า
ใครตาย
โดนไล่ไม่ได้
หนึ่ง
โดนไล่ไม่ได้
ลงที่ท้อง
หนึ่ง
ไอ้เปาโดนไล่ไม่ได้
เออ
ไอ้เปา
ใครห้าใครออก
ออก
ไอ้เปา
ตัดสินใจใครตาย
ไอ้ ไอ้เปามันโดนไล่
เมื่อกี้มันแทงตรงเนี้ย
เออแทงที่ท้อง
ไอ้เปามันมันจอดตรงเนี้ยพี่หญิงไม่ได้มันตรงนี้เลย
ออก
ใครตายฉันรู้ว่าใครตาย
ไม่ได้ไอ้เปาไอ้เปาขี้โกง
ฉันรู้ว่าใครตาย
โอ้
ฉันรู้ว่าใครตาย
โอ้ไม่
ใครชนะ
ไอ้เปามันแทงตรงนี้
หนึ่งสองสาม
ฉันออกตั้งนานแล้ว
สี่แล้ว
ไอ้เปามันแทงตรงนี้
ห้าครั้ง
อ๋อมันก็ออกไปดิ
โอ้ยไอ้เปามันแทงตรงนี้
ไอ้ตุลาตาย
เราตายตั้งนานแล้ว
มันแทงตรงไหนอ่ะ
มันตายแล้วโดน
แม่ไม่ต้องพูด
เออ
มัน แม่ไอ้เปามันแทงตรงไหล่หนูอ่ะ
สามแล้ว
สี่
มันแทงตรงท้องมึงแล้วแล้วครั้งสุดท้ายมันก็แทงตรงท้องแต่ไข่ครั้งหนึ่งไปโดน
สี่ เอาแข่งเร็ว เรียบร้อยครบแล้ว ชนะแล้ว
ไอ้เปา